พูดถึงเอเจนต์ณปัจจุบันนี้นะครับฮอร์เก้ เมนเดสคือหนึ่งคนที่อยู่ในระดับท็อปอยู่ในระดับสูงสุด แต่กว่าที่เขาจะเติบโตขึ้นมาถึงวันนี้ได้นะฮะ การต่อสู้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับกับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เริ่มต้นด้วยการเปิดไนท์คลับแต่ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์เอเจนต์เบอร์ระดับต้นๆของโลกฟุตบอลณปัจจุบัน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะฮะ Main Stand Thailand ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะครับเป็นหนึ่งในเสน่ห์สำคัญมากครับของการติดตามในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันครับทุกซัมเมอร์หรือช่วงฤดูหนาวเองก็ตามแต่ครับเราก็ได้ยินข่าวสารได้ลุ้นครับว่าเออทีมรักของเราได้ใครมาบ้างหรือทีมใหญ่ซื้อใครเข้ามาบ้างหรือขายใครออกไปบ้างแต่ในฟันเฟืองชิ้นสำคัญเนี่ยนะครับของการดีลหรือการเจรจาเนี่ยคือเอเจนต์ครับ และถ้าเราพูดถึงเอเจนต์ณปัจจุบันนี้นะครับฮอร์เก้ เมนเดสคือหนึ่งคนที่อยู่ในระดับท็อปอยู่ในระดับสูงสุดแต่กว่าที่เขาจะเติบโตขึ้นมาถึงวันนี้ได้นะฮะ การต่อสู้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับหักเหลี่ยมโหดกับทุกฝ่ายพยายามผลักดันให้นักเตะในความดูแลของตัวเองนั้นได้ผลประโยชน์มากสุดวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับกับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เริ่มต้นด้วยการเปิดไนท์คลับแต่ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์เอเจนต์เบอร์ระดับต้นๆของโลกฟุตบอลณปัจจุบัน ฮอร์เก้ เมนเดสครับ ผมเริ่มที่เมืองเล็กๆครับเมืองนี้มีชื่อว่ากามินยาครับทางตอนเหนือของโปรตุเกสจริงๆแล้วนะครับเมนเดสเล่นฟุตบอลมาก่อน แต่เขาไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับโปรไฟล์ของเขาที่มันเห็นชัดที่สุดก็คือแค่เล่นในทีมลีกสมัครเล่นครับแค่นั้นครับและเขาก็เหมือนจะรู้ตัวครับก็เดินออกมาแล้วก็พยายามทำธุรกิจของตัวเองมาเริ่มต้นที่เมืองกามินจานั่นแหละครับเขาเริ่ม เปิดกิจการของตัวเองครับอะไรตั้งแต่การเป็นดีเจเปิดร้านเช่าวิดีโอ แล้วก็ต่อยอดไปถึงการเปิดไนท์คลับเป็นบาร์เล็กๆของตัวเองครับแต่ในระหว่างตรงนั้นนะครับที่เขามองหาลู่ทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมโลกฟุตบอลที่เขาเดินออกมา ก็เหวี่ยงให้กลับมาเจอกัน ด้วยผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่านูโน่ เอสปิโตซานโตครับ จำได้ไหมครับอดีตกุนซือของวูฟอดีตกุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นแหละครับนูโน่เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของทีมเล็กๆครับ นั่นก็คือวิตอเรียกิมาไรส์อยู่ตรงนั้นเนี่ยสี่ปีครับได้ลงเล่นเพียงแค่สามสิบหกนัด ซึ่งน้อยมากครับแต่พอนูโน่มาเจอกับเมนเดสเขาก็ พยายามปรึกษาครับว่าทำไมเส้นทางอาชีพของเขาไม่ก้าวหน้าอย่างที่คิดไว้ เขาต้องการย้ายจะออกจากทีมครับ แต่ปัญหาก็คือเขาไม่รู้ว่า จะต้องพูดคุยยังไง จะต้องเจรจาแบบไหน ในการต่อรองธุรกิจต่างๆ ซึ่งตรงนั้นแหละครับ ที่ฮอร์เก้ เมนเดสเห็นช่องทาง จึงอาสาเข้ามาเป็นผู้ดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับนักเตะทั้งหมดครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ สามสิบ ปีครับ กับการมีลูกค้าคนแรกก็คือนูโน่ซึ่งเขา เริ่มธุรกิจการเป็นเอเจนต์อย่างเป็นทางการ แล้วสิ่งที่มันเหลือเชื่อมากครับ ก็คือการเจรจาครับ เอานูโน่ เอสปิโตซานโตเนี่ยซึ่งเป็นโกสำรองครับของทีมเล็กๆในลีกโปรตุเกสไปเป็นสมาชิก ให้กับยอดทีมของสเปนในช่วงนั้นก็คือเดปอร์ติโวลาโกนยาได้ นูโน่มาให้สัมภาษณ์ภายหลังนะครับว่าเขาไม่รู้หรอกครับว่าฮอร์เก้ เมนเดสเนี่ยไปพูดอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือเมนเดสทำงานหนักมากครับโดยเฉพาะด้านเอกสารเดินทางไปพบทีมต่างๆ เยอะแยะมากมาย ทำด้วยตัวคนเดียวครับ ไม่มีทีมงานด้วย วันว่าเขาเคยขับรถครับจากตอนเหนือของโปรตุเกสเนี่ยไปยังสเปนด้วยระยะทางร่วมๆสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยอยู่หลายเที่ยวครับ ไปกลับไปกลับแบบนั้นครับ เพื่อจะรอพบ ประธานสโมสรของลากอรุญญา และสุดท้ายก็ทำให้นูโน่ เอสปิโต ซานโตนั้นย้ายไปเล่นในสเปนได้ อยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์โคปาโตเรของลาโกรุญญาได้สำเร็จ นูโน่บอกว่าเมนเดสทำงานหนักมากครับ แล้วเมื่อเสร็จงานนะฮะ เราก็ตกลงกันว่าโอเค เราจะแบ่งโบนัส แล้วก็ส่วนแบ่งจำนวนหนึ่งที่มันเหมาะสมให้กับฮอร์เก้ เมนเดส แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมฮะฮอร์เก้ เมนเดสไม่เอาครับ ถึงขั้นแบบ ฉีก เช็คเงินสดต่อหน้าตรงนั้นเลยบอกว่า ไม่เอา ไม่ไปขึ้นเงินแน่ๆ เหมือนเป็นการซื้อใจครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับว่าหลักการทำงานของฮอร์เก้ เมนเดสคืออะไร นูโน่บอกว่าเข้าใจง่ายมากครับ ไม่ได้ซับซ้อนเลย คุณทำหน้าที่ของคุณ ผมทำหน้าที่ของผม แล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุด จากดีลครั้งนั้นแหละครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือประสบการณ์และโอกาสทางธุรกิจ แม้ว่าเมนเดสจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์หรือออกหน้ามากมายครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่หลังฉากของนักฟุตบอล แต่ชื่อเสียงของเขาก็ค่อยๆเพิ่มเติมมากขึ้นครับในวงการฟุตบอลโปรตุเกส ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยออกมาหากินในลีกท็อปของยุโรปเนี่ยน้อยมากครับ นอกจากบรรดา big name นะฮะพวกหลุยส์ฟิโก้ลุยคอสตาเปโดเปาเลตาเปโดคาโตอะไรประมาณนั้นครับ แต่รายยิบรายย่อยเนี่ยน้อยมากครับ แต่พอเข้าสู่ยุคของฮอร์เก้ เมนเดสครับสื่อชื่อดังอย่าง The Guardian เนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าผู้สร้างปรากฏการณ์เลยครับเขาคือผู้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างของวงการโปรตุเกสมีความทะเยอทะยานสูงมากครับก้าวข้ามขีดจำกัดของเอเจนต์ในโปรตุเกสครับสร้าง connection เพิ่มเติมทุกๆวัน และทำงานอย่างหนักครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเขา การผลักดันนักเตะโปรตุเกสออกไปต่างแดน คือสิ่งที่เมนเดสทำมันได้อย่างดีครับ แต่กว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้นะฮะโอ้โหมันต้องผ่านเรื่องราวการชิงดีชิงเด่นการแย่งตำแหน่งการหักเหลี่ยมโหดเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะกับเอเจนต์เบอร์หนึ่งในยุคนั้นของโปรตุเกส ก็คือโชเซ่เวกาครับถึงขั้นมีการเปิดเผยว่าเคยชกต่อยกันที่สนามบินมาแล้วนะคือถ้าเรามองอย่างเป็นกลางนะครับบทบาทของเอเจนต์เนี่ยเล่ห์เหลี่ยมต้องแพรวๆครับเพราะฉะนั้นการเติบโต แบบแบบบนเส้นทางที่มันถูกต้องทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยหรือการเป็นมิตรกับทุกฝ่ายมีมิตรไมตรีกับทุกฝ่ายมันก็อาจจะยากหน่อยครับ มันต้องหักเหลี่ยมกันครับมันต้องมีคนแพ้มีคนชนะเพื่อโอกาสธุรกิจ แล้วก็เพื่อสร้างกำไรในอนาคตไอ้ครั้งที่ไปเล่นแบบ บทบาทพระเอกเดินทางตรงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยากหน่อย มันต้องมีทางลัดแต่ไม่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมและวาทศิลป์ครับอย่างที่บอกครับยุค สองพัน เนี่ยโชเซ่เวกา คือเอเจนต์เบอร์หนึ่งของโปรตุเกส ลูกค้าในมือของเขาคือหลุยส์ฟิโก้ครับ แล้วเขาก็สร้างผลงานแล้วก็ทำกำไรมากมายครับในการพาฟิโก้นั้นย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปบาร์เซโลนา ก่อนที่จะย้ายอีกแบบครึกโครมมากครับเป็นดีลแห่งประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลเลยก็คือ พาฟิโก้เนี่ยย้ายจากบาร์เซโลนาไปเรอัลมาดริดครับนั่นคือดีลที่ทำให้ชื่อเสียงของเวก้านั้นโด่งดังมากๆครับจนได้เข้ามารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเจรจาให้กับสโมสรอย่าง เอฟ ซี ปอร์โตครับแต่พอเวลาผ่านไปครับก็เริ่มมี ปัญหาครับนิดๆหน่อยๆครับกับทางบริหารของปอร์โต โดยเฉพาะกับท่านประธานอย่างปินโตดาคอสตาซึ่งโอกาสตรงนั้นแหละครับ ที่ฮอร์เก้เมนเดสเห็นแล้วกระโจนเข้าหาเลยครับเมนเดสได้ข่าวเข้าถึงตัวประธานแล้วก็ ใช้วาทศิลป์ของตัวเองครับพูดเกลี้ยกล่อมอยู่เรื่อยๆ สัญญาเลยครับว่า ถ้าหากเขาได้เป็นคนดูแลการเจรจาซื้อขายให้กับนักเตะปอร์โต้สโมสรแห่งนี้จะทำกำไรได้มากกว่าเดิมแน่ๆเขาจะพานักเตะออกไปค้าแข้งต่างแดนให้มากที่สุดด้วยจำนวนเงินที่มันเหมาะสมครับ และแน่นอนครับปอร์โต้จะได้เงินมากขึ้น ถึงขั้นแบบการันตีเลยครับว่าปอร์โต้เนี่ยแหละครับ จะเป็นประตูการส่งออกนักเตะจากลีกโปรตุเกสไปยังลีกท็อปของยุโรป โอ้โห พูดเกลี้ยกล่อมอยู่นานครับสุดท้าย ปินโตดาคอสตาตกลงปลงใจครับซึ่งเขาใช้เวลากล่อมอยู่ประมาณหลายเดือนเลยครับแต่ด้วยวาทศิลป์และการเจรจาและการเสนอแผนงานที่มันเห็นภาพชัดเจนเนี่ยแหละครับเลยทำให้ประธานสโมสรของปอร์โต้นั้นเห็นชอบด้วย และเป็นจุดที่ทำให้ เขาแตกหักกับโชเซ่เวกา เอเจนต์เบอร์หนึ่ง ของโปรตุเกสในยุคนั้นได้สำเร็จซึ่งเรื่องดังกล่าวครับเป็นต้นตอที่ทำให้ ทั้งสองคนนั้นยืนอยู่คนละฝั่งเป็นศัตรูกันและเคยก่อเหตุทะเลาะวิวาทในสนามบินกันมาแล้วมันเหมือนเป็นการโค่นเบอร์หนึ่งในยุทธจักรครับด้วยวิธีการ เข้าไปแทรกซึมเข้าไปพูดคุยฮอร์เก้เมนเดสได้สิทธิ์การดูแลนักเตะโปรตุเกสรุ่นใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายหลายคนจากการที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเอสปอร์โตเนี่ยแหละครับพูดง่ายๆครับในยุคที่ปอร์โตยิ่งใหญ่ในฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพปี สองพันสาม คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสี่ นักเตะกลุ่มนั้นนะครับคืออยู่ในความดูแลของเมนเดสเกือบทั้งหมดเดโก้คอสตินยาเปาโรเฟราริคาโดคาร์วัลโย และที่สำคัญที่สุดครับคนที่เป็นลูกค้าของเมนเดสคือ โชเซ่ มูรินโญ่ครับ และมันก็เป็นอย่างที่เขาเคยวาดฝันเอาไว้ครับไม่นานหลังจากนั้นนักเตะโปรตุเกสก็ค่อยๆกลายเป็นสินค้าส่งออกมากขึ้นเรื่อยๆและทั้งหมด ก็แทบจะเป็นลูกค้าของเมนเดสครั้งหนึ่งครับเอมิลิโอ มาเชโดครับ อดีตประธานสโมสรของวิตอเรียกิมาไลส์นะครับในช่วงต้นยุค สองพัน ครับ เคยบอกว่า วงการฟุตบอลโปรตุเกสครับเหมือนเป็นหนี้เมนเดสเลยก็ว่าได้ครับ เขาดูแลการย้ายทีมของนักเตะและเกี่ยวข้องกับการโอนเงินจำนวนมากในวงการฟุตบอล เหมือนธุรกิจอุตสาหกรรมส่งออกขนาดใหญ่เลยครับซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับมันทำให้ชื่อเสียงการเป็นเอเย่นต์ของฮอร์เก้ เมนเดสโด่งดังขึ้นรวมถึงบริษัทของเขาด้วยนะครับเกสติฟุตเนี่ยนะฮะเริ่มเป็นแบรนด์ระดับโลกครับ ทุกทีมในโปรตุเกสให้ความเคารพและทุกคนก็อยากจะมีอนาคตที่ดีขึ้นและอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในบริษัทของฮอร์เก้ เมนเดสอยากให้เมนเดสนั้นเป็นคนดูแลเป็นคนเจรจาเป็นคนดูแลสิทธิประโยชน์ทั้งหมดเพราะในยุคนั้นนะครับลีกของโปรตุเกสนั้นอยู่คนละระดับกับลีกท็อปยุโรปเลยครับ เม็ดเงินรายได้เนี่ยน้อยกว่า ลีกอื่นๆถึงห้าเท่านะฮะ แต่ก็เป็นเมนเดสเนี่ยแหละครับที่ทำให้ทุกอย่างนั้นมันใกล้เคียงมากขึ้นและพานักเตะที่อยู่ในความดูแลของเขานั้น ไปอยู่ในจุดที่หลายๆคน ยังไม่กล้าฝันด้วยซ้ำไปพอก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเจนต์นักเตะโปรตุเกสนะครับชิ้นงานตามมาก็คือเมนเดสพยายามกวาดเอาบรรดานักเตะดาวรุ่งหลายๆคนครับเข้ามาอยู่ใน องค์กรของตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือคริสเตียโน โรนัลโดครับรวมถึงลุยส์นานี่ด้วยซึ่งการย้ายของทั้งสองคนที่มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็เกิดจากการดีลของเขาแน่นอนครับกว่าที่จะได้ดาวรุ่งหรือว่าเพชรเม็ดงามเหล่านี้เข้ามาอยู่ในสังกัด ก็ต้องออกแรงมหาศาล ในเคสของโรนัลโดนะครับฮอร์เก้ เมนเดสเข้าทางคุณแม่เลยครับนั่นก็คือมาเรีย โดโรเรส อาเวโรเนื่องจากตอนแรกนะครับ โรนัลโดก็เป็น นักเตะที่อยู่ในสังกัดเอเจนต์ของโชเซ่เวกาครับแต่ก่อนที่มาถึงช่วงของการขยายสัญญานะครับเมนเดสก็ยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าและสุดท้ายเขาก็ตัดหน้าแล้วก็ดึงโรนัลโดเข้าสู่สังกัดได้ ยิ่งสร้างความเจ็บช้ำให้กับเวก้ามากขึ้นยังไม่จบครับวีรกรรมของเมนเดสในเคสของลุยส์นานี่ก็เหมือนกันครับเขาเข้าถึงนักเตะโดยตรงแล้วก็ดึงนักเตะมาจากเครือข่ายเอเจนต์ชื่อดังอีกหนึ่งฝั่งของโปรตุเกสก็คือ อานาอาเมดาครับเป็นเอเจนต์หญิงที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโปรตุเกสหลังจากที่เสียนานี่ไปนะครับอาเมดาถึงขั้นว่าต้องยื่นเรื่องฟ้องร้องครับเกี่ยวกับการกระทำของเมนเดสโดยมีการระบุคำพูดบอกว่ามีหลากหลายสโมสรที่อยากเซ็นสัญญากับนักเตะของฉัน แต่นักเตะกลับต้องรอให้ฮอร์เก้ เมนเดสมาก่อนเพราะเชื่อว่าเมนเดสจะพาเขาไปอยู่สโมสรที่ใหญ่กว่า เมนเดสเหมือนพวกที่มาชุบมือเปิบครับ หยิบชิ้นปลามัน โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นอกจากแค่การทำโฆษณาในแบบของเขา วาทศิลป์พูดคุยการเจรจา วิธีการทำงานของเมนเดสเนี่ยเหมือนกับมีกำลังภายในครับหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัทเอเจนต์เมนเดสอธิบายให้กับ The Athletic ฟังว่าเขาเชี่ยวชาญในด้านการผลักดันนักเตะที่มีศักยภาพสูงครับและบริษัทเกซิฟุตเนี่ยเป็นมากกว่าตัวแทนของผู้เล่นซึ่งลงลึกในคำพูดก็คือบอกว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจที่เป็นสากลครับตอนนี้เครือข่ายของเขาเนี่ยขยายไปทั่วโลกครับและทำงานด้านตลาดซื้อขายของประเทศต่างๆมากมาย ซึ่งนั่นทำให้เขาเข้าถึงผลประโยชน์มากมาย สำหรับคนที่เป็นตัวแทนผู้เล่นหลายคนอยู่กับเขาเป็นเวลานานครับเชื่อใจเขาและเขาก็เกือบจะสร้างอาณาจักรของตัวเองสำเร็จแล้ว รูปแบบการทำงานของเขานั้นซับซ้อนมากกว่าบริษัทอื่นๆมากและเครือข่ายของเขาก็ไม่ธรรมดาครับเขาอาจจะตั้งใจที่จะไปอยู่ในทุกประเทศ ที่เล่นฟุตบอลบนโลกใบนี้เลยก็ได้อย่างไรก็ตามครับนั่นคือมุมมอง ชื่อเสียงในด้านของเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆการหักเหลี่ยมโหดอะไรต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากกลุ่มคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาครับแต่ถ้าลองไปถาม กลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือเป็นลูกค้าของเขาหรือเป็นนักเตะที่อยู่ในสังกัดของเขาเนี่ยเราอาจจะพอเข้าใจครับว่ามันมีเหตุผลอย่างอื่นมากกว่านั้นครับทำไมทุกคนต้องอยากจะเข้ามาอยู่ในสังกัดของเมนเดสสิ่งหนึ่งก็คือทุกคนเชื่อมั่นครับเพราะเบื้องหลังได้เห็นแล้ว ว่าเมนเดสนั้นทำงานหนักขนาดไหน และตอบสนองความต้องการของนักเตะได้จริงๆครับทุกคนครับที่อยู่ในความดูแลของเขาเนี่ยนะฮะ ได้ย้ายทีมในแบบไม่คาดฝันได้เม็ดเงินที่มันมากขึ้นได้ชื่อเสียงที่มันมากขึ้น ได้ผลประโยชน์มากขึ้นแน่ๆนั่นเป็นเพราะว่าจาก connection ที่เขาพยายามสร้างเครือข่ายตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับหนึ่งในนั้นคือดิเอโก้ คอสตาครับ อดีตกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เชลซีนะฮะ ซึ่งเล่าถึงจุดตอนที่เขาย้ายไปเล่นในยุโรปครับ โดยที่มีฮอร์เก้ เมนเดสเนี่ยเป็นผู้ผลักดันเป็นผู้คอยดูแลทุกอย่างคอสตาบอกว่าตอนเจอกับเมนเดสครั้งแรกครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากครับผมบินมาจากบราซิลแล้วก็เริ่มทดสอบฝีเท้ากับหลายทีมในโปรตุเกส และตอนนั้นเนี่ย ผมดันไปมีพฤติกรรมที่มันรุนแรงเอาไว้จนโดนหลายทีมนั้นแบนครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมนเดสเนี่ยไปคุยท่าไหนครับ ทำให้ตัวผมนั้นมีโอกาสอีกครั้ง แล้วสุดท้าย ผมก็ได้เซ็นสัญญากับ Sporting Braga นั่นคือจุดเริ่มต้นครับถัดมาอีกไม่นานครับเมนเดสก็สร้างดีลให้กับคอสตาอีกครั้งรอบนี้สั้นๆเลยครับคอสตาบอกว่าเมนเดสโทรมาครับ บอกว่าเราจะไปมาดริดกันแค่นั้นเลยครับคอสตาบอกผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่พอไปถึงมาดริดครับ เขาก็บอกผมว่าเรากำลังจะเซ็นสัญญากับแอตเลติโกมาดริดเรานั่งบนโซฟาที่บ้านของเคซุสกาเซีย คนนี้เป็นผู้อำนวยการกีฬาของแอตมาดริด ซึ่งบอกตรงๆว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอนี่เป็นใคร นี่คือคำพูดของดิเอโก้คอสตานะครับมันเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่างานของเมนเดสเนี่ยคือการทำให้นักเตะเชื่อว่าตัวเองจะได้เจอกับอนาคตที่ดีกว่า การเข้าหาสโมสรต่างๆเพื่อบอกถึงสิ่งที่สโมสรนั้นจะได้รับ หากซื้อนักเตะในการดูแลของเขาไปร่วมทีม หลักๆมีแค่นี้ครับ เคลียร์กับลูกค้าของตัวเอง สร้าง connection กับสโมสร แต่รายละเอียดนั่นนะครับมันลึกล้ำมาก เพราะเขาพยายามทุกๆวันครับ ทำทุกวันเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างอาณาจักรของตัวเอง สร้างผลงานมาเป็นนับ ยี่สิบ ปี และผลจากความพยายามเหล่านั้นครับ ต่อให้มันจะเป็น เรื่องราวใน สีขาวสีดำหรือสีเทาก็ตามแต่ แต่ที่สุดแล้วครับ ฮอร์เก้ เมนเดสก็มาถึงจุดสูงสุดของวงการเอเจนต์ครับ และได้รับค่าตอบแทนมหาศาลครับ ในแบบที่ทุกคน พร้อมจะจ่ายให้ด้วย หนึ่งในคนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยแหละครับ นี่คือนักเตะในสังกัดการดูแลของฮอร์เก้ เมนเดสมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี หนึ่งเดียวคนนี้ครับ ไม่เคยเปลี่ยนเอเจนต์เลย เขาบอกว่าเมนเดสคือมิตรแท้คนหนึ่งครับ และถ้าจะหาเหตุผลว่าทำไม ตัวเขาถึงเลือกอยู่ในสังกัดของฮอร์เก้ เมนเดส โรนัลโดพูดมา สาม คำครับ หนึ่ง ซื่อสัตย์ สอง จริงใจ และ สาม มืออาชีพครับ ถ้าเรามองถึงภาพใหญ่ๆนะฮะ ถ้าถามว่าฮอร์เก้ เมนเดสเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังคุยกับใครครับ เขาอาจจะเป็นตัวโกงก็ได้ครับ ถ้าคุณไปถามในเอเจนต์ด้วยกัน หรือคนที่เสียผลประโยชน์ แต่เขาก็พร้อมที่จะเป็นพระเจ้าครับ ถ้าคุณไปถามนักเตะในความดูแลหลายๆคนของเขา ที่สร้างดีลน่าเหลือเชื่อ ที่เปลี่ยนชีวิตนักฟุตบอลเหล่านั้นครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันสะท้อนให้เห็นวิธีการทำงานของเขาครับ คิดใหญ่ ไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวล้มเหลว เชื่อในศักยภาพการทำงานหนักของตัวเอง และพยายามพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด สำหรับทุกฝ่ายครับ แม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะต้องมีการแตกหักกับบางคนอยู่บ้าง แต่เขามองภาพใหญ่ไว้ครับ มองที่ผลลัพธ์จุดสุดท้ายครับ เพราะเขามั่นใจว่า นักเตะในความดูแลของเขา ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และเขาจะเป็นคนมอบให้เองครับ ซึ่งเท่านี้ ก็เพียงพอแล้วครับ ที่เราจะสามารถ ยอมรับได้ครับว่าฮอร์เก้ เมนเดสคือซูเปอร์เอเจนต์เบอร์หนึ่งของโลกณปัจจุบันครับ ไม่ว่าคุณจะเกลียดหรือรักเขาก็ตาม ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากติดตามช่องทางของเราไว้เหมือนเช่นเคยครับ Main Stand Thailand ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ